W212 อัปเกรดระบบจอตรงรุ่นพร้อมกล้องรอบคัน RAM 8 ROM 128 แบรนด์ HDM จะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว สามารถเล่น YouTube Netflix TV ออนไลน์ระบบเดิมครบ 100% ไม่มีการตัดต่อสายไฟใส่เกียร์ถอยภาพขึ้นเป็นระบบกล้องรอบคันแบบนี้เลย สามารถเข้าระบบเดิมได้เส้นหมุนตามพวงมาลัย กล้องคมชัดมาก การติดตั้งมาตรฐาน สามารถเล่นแอป 2 หน้าจอ YouTube แล้วก็ Google Map ได้พร้อมกันแบบนี้ CPU เป็น Snapdragon จากอเมริกาความเร็วสูง เสถียรมาก และสามารถใช้กล้องรอบคันหมุนมุมมองได้แบบนี้ สวยงามตบไฟเลี้ยวภาพขึ้น W212 กลายเป็นรถใหม่ เหมือนรถใหม่สมัยใหม่ได้เลย สามารถดูทีวีออนไลน์ ฟังวิทยุออนไลน์ได้เพียงแค่แชร์เน็ตให้กับหน้าจอ คุ้มค่ามาก ถ้าใครสนใจงานติดตั้งแบบนี้ สอบถามได้ที่ Android Auto Thailand งานติดตั้งผลงานการันตี หลากหลายร้อยคัน จอคุณภาพคัดเกรดมาคุณภาพสูง ระบบเดิมรถสามารถใช้ 100% อันนี้เป็นระบบ NTG 4.0 สามารถใช้ได้เหมือนเดิม สามารถฟังเพลงได้ผ่าน USB หรือ Copy ลงตัวเครื่องได้ เป็นตัว